อะไรไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ครับผมสวัสดีครับผม NNFC นะครับผมวันนี้เรามาสวนสยามนะครับมาทำการ ทำอะไรก็ไม่รู้ครับแต่รู้ว่ากำลังจะเวียนหัวบ้านตรงนี้ เอาไปแล้วครับโอ้โห
เราไปเรื่อยพามไปเรื่อยพามไปเรื่อย
เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
โอ้แค่นี้เองเลยวะ
มันสมองกำลังไปแล้วครับสูงอีกสูงอีกโอ้
เริ่มเอียงแล้วครับเริ่มเอียง
โอ้ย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  โอ้โหโอ้โห
สนุกมากเลยครับสนุกมาก
สนุกมาก โอ้ โอ้ โอ้มันมีเดี๋ยวแอบก่อน
แอบทำไมแอบทำไม
โอ้ โอ้เดี๋ยวเหมือนเติมเลยครับ
เอาครับต่อจากนี้มันจะเริ่มถอยหลังแล้วนะครับ
เริ่มแย่แล้วครับ
นะครับไม่ใช่ปล่อยจอครับหมดเวลาครับ
อ้าว
18 นาฬิกา
หมดแล้วเหรอ
มันไม่ balance ใช่ไหมพี่โอเค